สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันทิดาชาแนลนะคะ หรือว่ามีมี่แสงทองฟินแลนด์จ้ะโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะพี่น้องเอาฝนมาแล้ว เฮาเตรียมที่จะทำพิธีทุกคนก็มาร่วมกันแล้วพี่น้องมือนี้มือสันวันดีเพิ่นพรมน้ำมนต์ให้แล้วนี่ นี่อยู่หลังห้อง นี่อยู่ในห้องเลยนะคะ กะห้องกะกว้างอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นรูป สี่เหลี่ยม ด้านขนานอะ สี่เหลี่ยมด้านขนาน มันจะไม่เปียกปูน <laughs> มันเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน นี่ ทุกคนก็มารวมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ พวกก้านก็มาแล้วนะคะ ป๊าดหมีผู้ผู้ใดนี่ว่าตัวใหญ่ <laughs> ภูแบ นี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นกับ มาร่วมพิธีนะคะ นี่เบอร์ห้องนะคะ เบอร์ห้อง โอ้โอ้โอ้ คือแล้วบิวคือแล้ว <laughs> คือแล้วคือแล้ว <laughs> ที่นั่นปิกนิกเหรอคะ20 ห้อง ตรงข้ามห้องเบอร์ 10ตอนนี้ก็จะเป็นห้องของ พนักงานนะคะ ที่อยู่ร้านกาแฟ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เปิดออกได้อย่างเดียว ห้องนี้ก็ยังไม่ทำอะไรเลยนะคะ เป็นข่าวอันขี้ฝุ่นอยู่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เซลกัน มาทุกคนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ น้องแนน อุ้ยน้อง อ๋อ อุ้ยน้องพิมพ์ก็มา อุ้ย <laughs> พิมพ์ค่ะ พิมพ์เองค่ะ น้องพิมพ์ก็มานะคะ สวยมากค่ะ สวยมาก แต่ผิวน้องเนียนจริงๆนะ เนียนกว่าเราอีก หนูใช้ครีมอะไรบอกด้วยนะ น้องแบบอายมาก <laughs> ผิวน้องเนียนมากเลยนะคะ น้องพิมพ์นะคะ
ผิวธรรมชาติ
ค่ะ ผิวธรรมชาติ น้องแนนก็มาแล้ว น้องไม้ก็มาแล้วนะคะ ทุกคนมาร่วมพิธี มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวโน่ มาเดี๋ยวฝนตกลิ้น <laughs> ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีอยู่นะคะ
สังโฆคาไว้ผู้อาจยาคาบเกี้ยวองค์ศรีไว้ฤาษีสวัสดีสืบเป่าสร้างต่อเท่าพระนิพพานเป็นสถานอันวิเศษด้วยเดชพระรัตนตรัยสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติพระวันตุเตหายเคราะห์หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานให้อยู่ดีกินแซ่บกินแกบกินหวานบ่ซาบ่นานให้เพี้ยวข้าวแสงทองพร้อมทีมงานร่ำรวยร่ำรวยเด้อเอาโชคดีปี65ปีต่อๆไปหล่ะเด้อ
ผูกปลาตะเคียนนะคะ สาธุ พอพราหมณ์เพิ่นผูกให้แล้วก็ผู้เฒ่าเพิ่นก็ผูกให้นะคะ
ผมเลยแม่ผมเลยผมเลยบัด มาพร้อมแล้ว
เอาไหม กับข้าว ออม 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 ออม
ใช่แล้วน้องยี่ตัวแก้ตีไงอยู่ใช่หรอ
อู้ แคมปัก อันนี้เขาเอิ้นนี่อย่างไรน้องเอียด
ออมจ้ะ
ออมเนาะออม เครื่องในเนาะ ม้ามเออแล้วก็อันแคมปากแล้วก็เหลือลาบงัว แล้วก็มีเมนูข้าวเหนียวนะจ๊ะอันนี้ข้าวเหนียวห่อนๆเลยจ้า
ห่อใหญ่ๆค่ะ
กินบ่เบิด มึงต้องกินให้เบิดนะกินบ่เบิดกูจะขามึงนะบ่แม่นว่าบ่อิ่มเอาไปทั้งพุ่นนะ
มาตักเลยมันเป็นผู้ตักอะไร
ไปทั้งพุ่น เสร็จพิธีนะคะ
กระห้องกระห้อง เฮ้ยน้องแม่นน้องแม่นมาส่งเข้าห้อง
กินเรื่องมันเนาะ
กว้างกว้าง
จะนั่งมุมนี่มันบ่
<laughs> บ่ได้หรอกทั้งพี่มันไก่คน
ว่าวันวันนั้นมันหนีนี่น่ะ
นะ
ว่าวันวันน้ำเล่าเนี่ย
เออ
นั่นไล่นอนนอก
ว้าย ข้างนอก ข้างนอกก็ยังมีเต้ครับ เนี่ยนอนเป็นมูอยู่ดอก
นอนอยู่แล้วอ่ะนี่ นอนได้แต่ห้องอื่น เข้าไม่ได้เลย ลองเข้าไปดู
ยังไม่ต้องถู
โอ้ย
ยังไม่ต้องถู
ใช่
โอ้
มันเลย
นี่โอ้ยลืมเห็นลืมเห็น เอ
เสร็จพิธีแล้วเราก็ร่วมกันรับประทานอาหารนะคะ
น้ำเปล่า
บ่มีแนวแก่แค้นติแม่ บ่มีแนวแก่แค้นก็ไปหาแนวแก้แค้นซะเกิน สวัสดีพ่อต๊อดค่ะอยู่ห้องใดคะ จื้อบ่ได้ สวยแล้ว9 โมงกว่าแล้ว โอ้เฮีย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 โอ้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 เฮีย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  เฮียสนุกเฮียสนุกจ้าน้องไม้นะคะ ขอบคุณกับมี่ด้วยค่ะ ร่วมกันรับประทานอาหาร รับประทานอาหารร่วมกันก็ได้ <laughs> กลับมาห้องแล้วค่ะพี่น้องคะเสร็จธุระเรียบร้อยนะคะ วันนี้มีกสิเริ่มทยอย เอาของเข้าห้องนะคะสิคนไปเถอะนะว่าสิซักผ้าก่อนพี่พ่อเราก็อันใหญ่แอร์ให้น้องโนซี่กับน้องแพรรี่นะคะ แต่ว่าของน้องนี่ต้องรอช่วงบ่าย เพราะว่าเหตุของ โนดนี่ก็คือจะล้างพร้อมนะคะ แพรรี่ก็จะล้างพร้อม มันก็ต้องใช้เวลาถอดแล้วก็เอามาล้างแล้วจั่งสิไปติดตั้งห้องใหม่นะคะ แล้วค่ะพี่น้องคะกินข้าวกินน้ำอิ่มหนำสำราญนะคะนำกันสู่ผู้สู่คนบอสเพิ่นก็บอกว่าผู้ใดว่างก็คือบ่ติดธุระอิหยังก็คือมานะคะ เอาฤกษ์เอาชัยเป็นสิริมงคลนำกันเนาะค่ะเนาะ ทุกคนก็ คนที่มานะคะก็มาร่วมแสดงความยินดีมาร่วมขึ้นหอพักใหม่นะคะ ผู้ใดติดธุระก็บ่เป็นหยังนะคะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้มีกะนำภาพบรรยากาศที่ น่า ยินดีนะคะ มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ พี่น้องคะคลิปต่อไปสิเป็นอีหยังค่ะ พี่น้องคะเดี๋ยวมาติดตามกันเบิ่งนะคะสำหรับคลิปนี้มีลาไปแล้วขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมนะคะ พี่น้องคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ